ก้าวสู่สัปดาห์ที่ 4 ของ The Stock Master วันนี้มีไฮไลท์ด้วยการเปิดใจ 2 ผู้คร่ำหวอดแห่งวงการตลาดหุ้นป๋าหน่อยและป๋าปู เล่าตั้งแต่สมัยเปิดตลาดหุ้นเมื่อ 30 ปีที่แล้วที่การซื้อขายยังเคาะกระดาน ผ่าน Black Monday ผ่านสงครามอ่าวเปอร์เซีย ผ่านวิกฤตต้มยำกุ้ง ผ่าน 911 ผ่านวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์และวิกฤตยุโรปในปัจจุบัน หุ้นปั่นมีจริงหรือ จริงหรือ โอ้ไม่ ที่เด็ดวันนี้มีการลงทุนทางเลือก ETF ทั้งหุ้นทอง Commodity และเราอัญเชิญเทรดเดอร์แห่ง The Stock Sim ผู้เทรดผ่านร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ข้างมอบู มาดูว่า 4 สัปดาห์กับ 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ทำได้อย่างไร ไปติดตามกัน
ค่ะ ก็ชื่อณัฐนันท์ ตติยชยากุล ชื่อเล่นกุ้งนะคะ ก็จบการศึกษาจากวิทยาลัยนานาชาติ มหิดล เรียนทางด้าน International Business ส่วนปัจจุบันนี้ก็คือทำงานทางด้าน Export ดูแลการตลาด ต่างประเทศ คุณแม่อะไรเงี้ยก็ดูเรื่องหุ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆ ก็แบบบางคนนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แบบหมู่มากอะไรก็แบบบางคนก็ดูเล่นหุ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบน่าสนใจเนาะเพราะมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถ จะแบบไป หาประสบการณ์แล้วก็หาเงินจากตรงนั้นได้ ยังไม่ถือว่าได้เริ่มเล่นซะทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็น เพิ่งเข้าเป็นมือใหม่ดีกว่าค่ะ การเตรียมตัวค่ะก็คือ ก็เริ่มศึกษาอย่างจริงจังมากขึ้น อย่างตอนแรกๆเนี่ยเราก็อาจจะแบบโอเคแค่ดูแบบผิวเผิน แต่ตอนนี้เราต้องเริ่มเข้ามาดูจริงจังแล้วว่า หุ้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราถ้าเราคิดที่จะเล่นจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะดูปัจจัยอะไรบ้าง ที่มาเป็น ตัวที่จะช่วยให้เราคิดวิเคราะห์แล้วก็ลงทุนได้ถูกทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนนี้ก็คือต้องอาศัยทางหนังสือแล้วก็พยายามดูว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้างนะที่เขามีการใช้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าโครงการเนี้ยคือตั้งแต่ได้ยินมาครั้งแรกเนี่ยคิดว่าเป็นโครงการที่แบบ น่าสนใจนะอะไรเงี้ยเป็นโครงการที่ ค่อนข้างเปิดโอกาสให้กับคนที่อยากเข้ามาเรียนรู้ เกี่ยวกับตลาดหุ้นเนี่ยได้เข้ามา ศึกษามา เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการคิดวิเคราะห์ต่างๆว่าการเล่นหุ้นเนี่ยนะควรที่จะดูอะไรบ้างองค์ประกอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ยังทำให้เราสามารถเอาความรู้ตรงเนี้ย ไปใช้หาเงินได้จริงๆ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ที่ 4 ของ Trading Reality ด้านการลงทุน The Stock Master รู้จริงกับสนามจริงค่ะ เดินทางกันมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีเหตุการณ์ที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวค่ะ ลำดับที่ 1 ของสัปดาห์นี้ พี่ใหญ่ M4 ค่ะ ได้รับผลตอบแทนมากถึง 16.53% ค่ะ ภายใต้สโลแกนของเขา Happy Investor ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าพี่ใหญ่ happy ขนาดไหน ต้องไปติดตามคอมเมนต์โพสต์ของพี่ใหญ่ใน Facebook กันค่ะ ด้านรังท้ายตารางยังคงเป็นพี่ AM1 ค่ะ ยังคงครองตำแหน่งบ๊วยอย่างเหนียวแน่น ขาดทุนไปถึงลบ 8.18% ค่ะ ต้องไปช่วยกันให้กำลังใจพี่ A นะคะ และสำหรับผู้เข้าแข่งขันที่มองข้ามไปไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ น้องมุก M14 ค่ะ เธออยู่ในตำแหน่งท้ายตารางมาโดยตลอด และสำหรับสัปดาห์นี้เธอก้าวกระโดดจากตำแหน่งที่ 27 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา มาอยู่ในลำดับที่ 5 ของสัปดาห์นี้ค่ะ และสำหรับบทเรียนทางด้านการลงทุนของ The Stock Master ในวันนี้ ว่าด้วยเรื่องของ Alternative Investment ไม่ว่าจะเป็น ETF Property Fund TFEX และทางเลือกการลงทุนอื่น ๆ ไปติดตามความเข้มข้นในช่วงนี้กันค่ะ
เอาเป็นไง คุณปิ๊กสัปดาห์ที่ผ่านมา
โอ้โหวันนี้เรา Stock Master ก็พลิกนะ มีกำไรขึ้นมา
น้องมุกนะจากเดิมนี่ที่27
มาที่
พุ่งมาที่5
พุ่งมาที่5ขึ้นมาโอ้โห20กว่าลำดับ โอ้โหเห็นพอร์ตแล้วก็ตกใจเหมือนกัน ซัดแต่ IPO ถ้าเรามีการ limit loss ได้ก็ถือว่าโอเค
โอเค
แต่ว่าเด้สำคัญคือที่1พุ่งจากลำดับที่17มาที่1เลยล่ะ
M4
โอภาส
คุณโอภาส
ก็ถือว่า พอร์ตโตมาได้ค่อนข้างเร็วเพราะสัปดาห์เดียวแกล่อไป 14%
เยอะนะ
ก็มีหุ้น เข้าเป้าอ่ะ2ตัวเลยล่ะ
ก็
ตอนนี้เป็นไงคุณเนท
ตั้งแต่เราที่เริ่มครับ
1 เดือน
เดือนหนึ่งนะ4สัปดาห์ก็ 5.49% นะครับ
5.49% โหเยอะนะ
เยอะนะเดือนเดียวเอง return มา 5.49 นะครับถัดไปอันนี้ก็ข้อมูลเก่าๆนะครับที่เราชนะกันอยู่นะครับแต่ข้อมูลสัปดาห์นี้เปลี่ยนรูปแบบหน่อย นะครับเรามีการเซตตัว ranking change นะของสัปดาห์ก่อน
ranking change เทียบสัปดาห์กับสัปดาห์นี้
ก็อย่างที่ทราบกันนะครับคุณโอภาสจาก 17 กระโดดขึ้นมาที่1
ranking เปลี่ยนขยับขึ้นมา
ขยับ
10เท่าไหร่16 16ลำดับ
16 ลำดับแล้วก็พอร์ตเนี่ย บวกเข้าไป
สัปดาห์เดียวล่อไป 14% กว่านะฮะสะสมมาเป็น
14% 16.53
16.53
นะครับ อ่ะส่วนน้องเกียร์
น้องเกียร์เอาขึ้น1ลำดับยังรักษาอยู่ระดับ top อยู่นะฮะ
top
consistent นะฮะน้องเกียร์
โอเค
นะมาที่2นะฮะ
แล้วก็คุณหมอมะเดื่อ วันนี้ไม่มานะ
วันนี้ไม่มาก็ return สัปดาห์ที่ผ่านมาก็
ครับ
3% หน่อยๆนะฮะ
แต่คนนี้นี่ข้อมูลก็
ดี
ดีข้อมูลดีด้วยพอร์ต
ใช้ได้โอเค
โอเคเลยนะ ค่อยๆเติบโตนะครับ
ไม่มาปกติน้องมุกนั่งง่วงๆนะคราวที่แล้ว
ง่วงๆนะแล้วก็อยู่
โอ้แต่น้องมุกนี่
ท้ายๆมาตลอดนะ
มหัศจรรย์เลยนะ
มหัศจรรย์เลยนะ
โอ้โห
ขึ้นมาอยู่อันดับ
มา5
มา5เลยอะ
ก็เน็ตแอบช่วยอะฮะ
นะ <laughs> ไม่ใช่ สอนให้ว่าเทรดยังไงนะครับไม่หรอกน้องก็เทรดเองนะครับค่อนข้างเก่งทีเดียวอยู่ดีขึ้นมาอยู่อันดับ 5 พอร์ตรวมก็อยู่ที่ 5.79 ครับ อ่ะวันนี้เราก็รีวิวกันนะครับแล้วเดี๋ยวเชิญทางซิมเขามาคุยหน่อยนะครับ
ก็เอาทั้งซิมทั้ง ทรูป ส่วนหัวข้อวันนี้การเรียนเราเป็นยังไงบ้าง
โอเคสรุปวันนี้เรามี alternative investment ใช่ไหม
การลงทุนทางเลือก นอกจากหุ้นแล้วเนี่ยนะมันก็ยังมี ETF
วันนี้เราแนะนำตัว TDEX
โอ้หลายตัวเลยละหลายตัวเลย
ตัวนี้น่าสนใจนะตอนนี้มีคนที่ชนะตลาดอยู่ประมาณสัก7คนถ้าวันแรกเขาซื้อ TDEX
ซื้อ TDEX
วันนี้เขาต้องชนะเขาต้องเท่าตลาดถูกไหม
เท่าตลาดซึ่งการเท่าตลาดเนี่ยก็อยู่ระดับต้นๆของเราเลยล่ะซื้อตลาดอะว่าง่ายๆนะครับเพราะงั้น performance ของคุณไม่มีทางแพ้ตลาด
พวกนี้เหมือนหุ้น
มันเป็นลงตามดัชนี SET 50ถ้าอยากจะให้พอร์ตล้อไปกับตลาดก็บนตัวนี้เข้าไปหน่อย
ก็ซื้อ ETF ได้นะครับ
ซื้อ ETF TDEX
วันนี้เลยจะมาแนะนำนะครับ alternative investment ก็คือบางคนอาจจะเบื่อหุ้นนะครับหรือหุ้นทรงๆแล้วไม่ไปไหนแล้วก็มองหาทางเลือกอื่นนะครับตัวหนึ่งที่เราสามารถเทรดได้และเทรดได้เลยนะครับในพอร์ตหุ้นก็คือตัว ETF นี้ใหม่มากนะครับ ETF เปิดกองแรกนะครับเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะครับบ้านเราหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะ ผมขออนุญาต ไปที่หน้านี้คร่าวๆนะครับ บางคนอาจจะคงรู้จักกองทุนรวมนะครับซึ่งเป็นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเป็นคนดูแลกองทุนรวมเนี่ยคอนเซปต์ของมันก็คือเอาเงินจากเรานะครับแล้วก็ไปซื้อกองทุนรวมก็จะมีหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมที่ไปลงในหุ้น นะครับลงในทองคำลงในน้ำมันลงในตราสารในต่างประเทศก็มี เราก็ต้องไปอ่านว่ากองทุนตัวนั้นไปลงในอะไรพอเขาซื้อเสร็จเขาก็มาออกหน่วยหารไปนะครับเท่ากับจำนวนกองทุนนะครับ มูลค่ากองทุนเท่าไหร่หารด้วยจำนวนหน่วยก็จะเป็นมูลค่า NAV ในแต่ละวันนะครับจะซื้อกองไหนก็ต้องไปดูครับว่ากองนั้นลงอะไรนะครับพวกนี้เนี่ยเราเอาเงินไปจ่ายเขาก่อน พอจ่ายปุ๊บบลจ.ก็ซื้อหุ้นเลยครับซื้อหุ้นช่วงบ่ายเราไปซื้อตอนเที่ยงนะครับ ไปที่แบงก์ ส่งคำสั่งซื้อเรายังจะไม่รู้ราคานะครับเนื่องจากบลจ.จะไปซื้อหุ้นให้เราตอนบ่าย ซื้อเสร็จสมมุติมีคนเข้ามาเยอะหุ้นตอนบ่ายขึ้นแล้วเขาค่อยประกาศราคา NAV ตอนสิ้นวันแปลว่าเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วต้นทุนของเราเป็นเท่าไหร่ก็ต่อเมื่อบลจ.ไปซื้อของเรียบร้อยแล้วทุกคนจะได้ราคาต้นทุนเท่ากันที่ NAV สิ้นวัน แนะนำนะครับว่าถ้าใครจะซื้อให้ซื้อบ่ายๆนะครับก่อนตลาด <laughs> เราจะได้ดูทรงก่อนว่าวันนี้เป็นยังไงนะครับ
การลงทุนประเภทเนี้ย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น product ตัวหนึ่ง เหมาะสำหรับกลุ่มนักลงทุนประเภทไหนครับ
ผมเน้นเทรดเดอร์ระยะสั้นกับระยะกลางเป็นหลักครับเพราะว่าไม่เหมาะกับระยะยาวครับ
โอ้วันนี้ที่เราคุยกันก็ตลาด TFEX นะ
TFEX
ก็จะมีตัว Set 50 Index Futures นะซึ่งโอ้โหคุณรัศรันคุณเอิร์ธนี่แกดูทั้งสถาบันในประเทศต่างประเทศ ก็ได้หลักเกณฑ์ได้วิธีการดูการอะไรเยอะแยะเขาเพราะพวกนี้คงไม่ได้ดูพื้นฐานอย่างเดียวนะเขาดูทั้งเทคนิคดูอะไรด้วย ก็น่าสนใจดีนะครับ
คือตราสารอนุพันธ์เนี่ยต้องบอกก่อนจริงๆ มันคือตัวพันธะผูกพันหรือว่าเป็นสัญญา อย่างหนึ่งที่มันไปอ้างอิงกับสินค้าหรือสินทรัพย์นะครับคือมันจะมีสินทรัพย์อย่างหนึ่งซึ่งเวลาราคาสินทรัพย์ขึ้นหรือลงเนี่ยในตัวตราสารอนุพันธ์เนี่ยก็จะไปผูกอยู่ตรงนั้น มันก็จะขึ้นลงตามนะครับตรงนี้เนี่ยก็คืออ้างอิงตามราคาปริมาณแล้วก็เวลาคือมันจะมีเวลาด้วยว่าตราสารไอตัวสัญญาเนี่ยมันจะมีวันหมดอายุนะฮะก็คือจะมีเวลา ทีนี้คร่าวๆเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ประเภทแรกเขาเรียกว่า forward forward เนี่ยก็คือสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะฮะจริงๆ forward กับ future เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มประเภทเดียวกันก็คือเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าความต่างของ forward กับ future ก็คือ forward เนี่ยจะซื้อขายในตลาด OTC หรือว่า over the counter ก็คือตกลงกันเองอย่างเงี้ยผมกับพี่ปิ๊กเอ้ยซื้อกันเอ้ยเอาไหมโอเคอย่างเงี้ยครับพี่แพทอ
คนซื้อคนขายรู้จักกันตกลงกัน
ส่วนใหญ่จะซื้อผ่านธนาคารใช่ไหมครับ
ย่างเงี้ยครับ
แบงก์มั่งอะไร
ตัวแบงก์
ได้เหมือนกันใช่ครับ
บ้าง forward ค่าเงินอะไรพวกนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับก็คือเอาไว้ป้องกันความเสี่ยงโอเคถามว่าประโยชน์ของตัว derivative คืออะไร อันดับแรกเลยก็คือ risk management เนี่ยคือจริงๆ ก็คือเขาใช้คำว่าที่เรารู้จักกันคือ hedging นะครับก็คือไว้กระจายการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยง อย่างเช่น ผมบอกว่าผมซื้อหุ้นพอร์ตผมเนี่ย ซื้อหุ้นอยู่จำนวนหนึ่ง1 ล้านบาทใช่ไหมครับ แล้วเกิดผมไม่แน่ใจว่าตลาดเนี่ยมันจะเป็นตลาดเนี่ยมันเป็นขาขึ้นหรือขาลง ผมมองไม่ออก ผมก็ใช้วิธีการไป short short ก็คือการขาย future ล่วงหน้าไว้ สมมติถ้าตลาดมันลงเนี่ยเราก็ยังอย่างน้อยเราขาดทุนหุ้นแต่เราได้กำไรจากตัว future แล้วเมื่อไรก็ตามที่เราแน่ใจแล้วว่าเอ้ยตลาดมันเทรนด์มันเป็นยังไงชัดเจนเนี่ยแล้วก็ปิดสถานะตัวนั้นทิ้งไป ตัวนี้คือเอาไว้ hedge หรือว่าการไว้กระจายความเสี่ยงนะครับ แบบที่2เนี่ยก็คือ speculative instrument อันนี้คือชัดเจนเลยว่าแบบเอ้ยเลือกข้างไปเลย เอาซ้ายขวาว่าไป
วัดกันวัด
วัดกันไปเลยหรือว่าเรียกภาษาเทรดเขาเรียกว่าเป็น
วัดกันไปเลย
directional trading คือเลือกข้างไปเลยว่าเอ้ยขึ้นหรือลงวัดกันนะครับ
ชื่อโอภาสนะธีระปัญญาเลิศนะครับชื่อเล่นชื่อใหญ่ ปัจจุบันทำงานอยู่บริษัทรับเหมาก่อสร้างอาคารสูงแห่งหนึ่งเทรดบ้างแต่ว่าจริงๆไม่ได้เป็น daily trader ไม่ได้ขายซื้อขายทุกวัน จริงๆจะต้องบอกว่าถ้าชีวิตส่วนตัวนี่จะสนิทกับลูกมากจะเป็นแบบครอบครัวจะค่อนข้าง family man ก็สนิทกันครับเดินห้างก็ยังขี่คอเดินทั่วห้างได้อยู่ ตัวจะเท่าผมแล้วฮะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องการแข่งขันเลย จริงๆผมบอกตลอดว่าจุดประสงค์คือผมต้องการเรียน ครับเพราะว่าผมดูคอร์สออนไลน์ว่าต้องมีกูรูมีผู้รู้มาสอนมาอะไรกับเราเนี่ยแล้วเป็นกลุ่มย่อยมาก20 คน 20 กว่าคน การที่เราจะอยู่ดีๆเรามีเงินแล้วเราบอกเฮ้ยผมอยากมาเรียนอย่างเงี้ยหาคนมาสอนให้ผมหน่อยเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วทำได้ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นโอกาสที่น่าลองดู ก็ลองส่งสมัครเข้ามา
The lightning over the park, the water's fresh and dark. We take a swim.
เพราะที่ผ่านมาเราเล่นเราก็ดูของเราเองศึกษาเราเอง แต่การที่มีกูรูมาบอกเนี่ยเราจะมีเหมือนกับมีไอเดียอื่นมาแชร์กับเราครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องการ ตอนที่ช่วงที่ลงทุนเป็นหลักล้าน แต่ทำ 4-5 ปีได้กำไรหลักพันเนี่ยท้อไหมผมคิดว่ามันเป็นความเบื่อมากกว่าเหมือนกับเฮ้ย เราจะรู้สึก ผิดหวังพอสมควรว่าเอ๊ะเราก็ว่าเราก็น่าจะซื้อถูกตัวนะทำไมมันไม่ใช่ทำไมมันไม่ได้ ครับแต่ในขณะเดียวกันช่วงที่ผมเล่นอยู่ 4-5 ปีกับกลุ่มเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆลบหมดเลยลบกัน 7-8 แสนเป็นล้านแต่ผมได้มา 6,000 ผมก็ยังถือว่า อย่างน้อยๆก็ไม่ขาดทุน ก็โอเคเงินต้นยังอยู่ ครับ เซอร์ไพรส์พอสมควรแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยชินเพราะปกติผมจะไม่ค่อยได้เข้าร่วมอะไรแบบนี้เลย กับการที่ตั้งแต่ถูกสัมภาษณ์เพราะปกติผมจะเป็นคนสัมภาษณ์พนักงานรับพนักงานกับการถูกสัมภาษณ์ก็มุมมองนี้ก็แปลกดีเหมือนกันมีคนมายิงคำถามกันแล้วเราตอบไปว่าใช่ไม่ใช่ ก็ดีผมว่าสนุกดีเป็นประสบการณ์ใหม่มากๆผมไม่เคยเข้าร่วมการแบบแข่งขันหรือประกวดอะไรเลย นอกจากตอนสมัยนักเรียนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยมีแข่งดนตรีแข่งอะไรแต่หลังจากนั้นไม่เคยเข้าร่วมอะไรเลยครับมันคือการทำงานแบบล้วนๆ
กลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ค่ะ และสำหรับในวันนี้เราได้รับเกียรติจาก Investment Consultant ที่ปรึกษาการลงทุนว่าพวกเขาเพิ่มความมั่งคั่งให้กับนักลงทุนได้อย่างไร ไปลองฟังประสบการณ์ของพวกเขากันนะคะ และสำหรับในวันนี้พิเศษจริงๆค่ะ เราได้เชิญ Top Gainer ของ The Stock Sim ลำดับที่ 2 ผลตอบแทนพอร์ตการลงทุนจากเงินปลอมของเขาสูงถึงกว่า 200%เลยทีเดียว ไปดูกันว่าเขามีเทคนิคอย่างไรค่ะ และสำหรับช่วง Stock Clinic เราจะมาช่วยตรวจสอบพอร์ตการลงทุนของผู้เข้าแข่งขันในวันนี้กันค่ะ ไปติดตามความเข้มข้นในช่วงนี้ค่ะ
ช่วงหนึ่งเราเชิญ Investment Consultant
โอ้พี่ปูนี่เล่าตั้งแต่
นะ พี่ปูธวัชชัย
เคาะกระดานอ่ะ
ผ่านร้อนผ่านหนาวอีกท่านหนึ่งก็พี่หน่อยนพรัตน์น้องเบลนะฮะ
แต่ละคนนี่ให้เล่าแต่ละช่วงจังหวะเวลาเลยว่าตลาดเป็นไงบ้าง
ประวัติศาสตร์เป็นยังไงก็เนี่ยเราให้เล่าเลย
ตลาดหุ้นผมก็เริ่มเข้ามาเรียนรู้หรือว่าเข้ามาเห็นอะไรตั้งแต่ประมาณปี 28 นะฮะเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ก็เห็นเกือบหมด อันแรกเลย Black Monday
Black Monday
Black Monday นี่ก็โหดนะฮะแล้วก็ ต้มยำกุ้งนะครับแล้วก็ 08 แบบลงระดับเป็น 40-50% แต่ว่าถ้าถามผมที่โหดร้ายและทารุณที่สุดน่าจะเป็นต้มยำกุ้ง นะฮะ
หลายๆท่านเนี่ย บอกตรงๆว่า ความรู้ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ความพร้อมในการลงทุนเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างพร้อมพอสมควร สิ่งที่เราอยากจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการแนะนำการลงทุนมากกว่า สิ่งที่ผมคำนึงถึงเสมอก็คือ 1. ประสบการณ์การลงทุนนี่เป็นสิ่งสำคัญนะฮะก่อนการลงทุนอะไรทุกอย่าง ผมว่า เราควรมีการทำการบ้านที่ดี นะฮะค้นหาข้อมูลที่ดีซะก่อนนะฮะ แล้วจะประสบความสำเร็จนะ ส่วนวิกฤตต่างๆที่คุณหน่อยบอกแล้วเนี่ยโอ้โหผ่านมาหลายหลายรอบ แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็พูดง่ายอยู่ในตลาดของตลาดทุนเนี่ยมาค่อนข้างนานพอสมควรนะฮะอยู่ตั้งแต่สมัยเคาะกระดานเลยนะฮะสมัยก่อนเนี่ยเคาะกระดานนี่เป็นสิ่งที่เหมือนอะไรเร้าใจนะฮะ
อ่ะถ้าถามว่าอยู่รอดแม้ว่าทุกคนน่าจะรู้ แต่ว่าทำยากที่สุดก็คือการมีวินัย คืออย่างเบลจะบอกลูกค้าทุกคนว่าต้องมีวินัย ต้องรู้ว่าเราเล่นก่อนเราซื้อเนี่ยเราซื้อเพราะอะไร เพราะฉะนั้นถ้ามันถึงจุดจุดหนึ่งที่เราต้องขายหรือเราต้อง take profit คุณต้องทำคุณอย่าเปลี่ยนกลางทาง
พูดง่ายๆว่าเก่งอะไรให้ไปทำอย่างนั้น ท่านทำงานอยู่ ท่านเก่งงานทำงานเกี่ยวกับค้าขาย ท่านก็ไปค้าขาย ท่านจะลงทุน เดี๋ยวเรามีอะไรเราโทรแจ้งให้ทราบนะครับ คือตรงนี้ IC ก็จะมีความสำคัญตรงนี้
ทั้งวันก็พูดง่ายๆก็ไม่มีอะไรทำก็เลย เทรดหุ้นสนใจอยู่แล้วตั้งแต่เรียนแล้ว แต่พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งก็สนใจอยากจะเล่นหุ้นเราก็บอกว่ามีโครงการนี้ก็ให้มาสมัคร แต่พอดีเขา จะต้องไปต่างประเทศช่วงปลายปีก็เลยใช้ เป็นผมลงแทน
มาดูหุ้นที่เขาเล่นกันดีกว่านะครับ ผมเอา trading volume มาให้ดู total ที่เขาเทรดนะครับ 71 ล้าน หลักๆมาจาก QH กับ TSF นะครับ เลือกยังไงครับหุ้น
ก่อนที่จะเล่นเกมเนี่ยก็คือบรรยากาศของตลาดตอนนั้นก็คือตลาดทำ new high ในรอบ 16 ปีใช่ไหมฮะ หุ้นหลายตัวทำ all time high ซะด้วยซ้ำคือมีหลักอยู่ 2 ข้อคือ 1 ควรจะเป็นหุ้นที่ทำ new high เพราะตอนนั้นตลาดหุ้นก็ทำ new high ในรอบ 16 ปี 2ก็คือควรจะเป็นหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ หุ้นที่เราเจอตัวแรกที่เราไปจับเลยก็คือ B-Land แล้วก็เห็นตอน 96 สตางค์ ก็ต้องบอกว่าจังหวะด้วยฮะโชคดีด้วยเพราะ ขึ้นมาเลยใช่ไหมพอซื้อก็ขึ้นเบรกบาท1บาท10ได้ก็คือเป็น new high ในรอบ 5 ปีของเขา ซะด้วยซ้ำใช่ไหมเราก็เห็นเลยว่าหุ้นตัวนี้ก็ทำ new high ละ แต่ระหว่างทางเราเทรดตลอดนะเทรด spread ตลอดก็ไม่ได้ ถือแบบถือตั้งแต่บาทมาบาท40คงไม่ได้อย่างนั้นก็เทรด spread ไปเรื่อยๆ
ข้อมูล 4 สัปดาห์นะครับมีคนเทรดนะครับอยู่ 13-16 วันนะครับก็คือน้องแบงค์นะครับที่เทรดเยอะแล้วก็ คุณใหญ่ เทรดเยอะเหมือนกันแล้วก็ไปริ้วเลยนะครับแล้วก็น้องมุก นะครับพยายามถีบตัวเองขึ้นมานะครับจากดินสู่ดาวนะครับแล้วก็น้องก้านะครับจากอันดับ 9 ก็ขึ้นมาอันดับ 6 นะครับก็เปอร์เซ็นต์นิดๆ
นะฮะ
1.66 นะครับ เนื่องจากตลาด new high เนาะเชิญ research มาคุยหน่อย
ใช่ต้องเชิญ
รอบ 16 ปีเลยนะ
จริงๆแล้วผมไม่น่ามาเลย เพราะว่าฟังดูแล้วแต่ละคนนี่ มองในเรื่องของการเทรดนะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราลืมวัตถุประสงค์ในเรื่องของการที่เราเข้าคอร์สเนี่ยเรามองในเรื่องของการ invest ด้วยนะ ฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมในแง่ของตรงนี้นะครับ เพียงแต่ว่าโอเค ตรงนี้ผม assume ว่าทุกคนอยากจะชนะละกัน ฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วเวลาเรา invest ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยผมอยากให้มอง 2 อย่าง คือในแง่ของเทคนิคเขาจะมีจุดดีของเขา ในแง่ของ fundamental ก็จะมีจุดดีของเขา นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราใช้ 2 อย่างเนี้ประกอบไปด้วยกันในโลกของความเป็นจริง คุณเอเป็นคนที่ เหมือนกับว่า มีความชัดเจนในตัวเองมาก คือเราต้องการเทรด แต่ณวันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่า strategy ยังผิด ผมแนะนำว่าสิ่งที่เราทำก็คือเราจะทำการบ้านเหมือนกันนะ research ก็ต้องทำการบ้าน เราก็จะดูว่าเอ้ย fundamental เนี่ยผ่านเกณฑ์เราหรือเปล่า criteria theme ของตลาดเราคืออะไร criteria ของเราคืออะไรผ่านเกณฑ์ไหม
เดี๋ยวก่อนนะฮะก่อนจบแป๊บหนึ่งนะพี่นิดเดี๋ยวใจเย็นนะฮะก็หมายขมวดปมเลยนะต้องขอบพระคุณนะครับซัมซุง S&P นิตยสาร Mix แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยใครเข้าห้องเย็นมั่งก็คุณเคนมี
น้องเบส
น้องเบสนะฮะแล้วก็มีน้องแบงค์
น้องแบงค์
น้องแบงค์นะครับ
Performance ลดลงครับ
โอ้โห ลงแบบ
จาก 6
จากเท่าไหร่นะ
จากที่ 6 ครับ
จากที่ 6 มาที่ 18 สัปดาห์ที่ผ่านมา return คุณติดลบเยอะนะ
ครับ
ลบ 3% นิดๆพลาดอะไรอย่างไรบ้าง
ก็ที่หลักๆเลยเนี่ย ก็จะโดนอยู่ 2 ตัวคือ TPIPL กับ Pylon ที่คัดเนี่ย
นะคุณ
เพราะว่า TPIPL ตอนแรกกำลังแบบ perform ดีเลยนะครับ แล้วก็ทางโบรกก็เชียร์นักวิเคราะห์ก็เชียร์บอกว่ามี window dressing นะครับแบบตามประวัติอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยอยากลอง อยากรู้ว่าเอ้ยมันจะมีหรือเปล่ามันจะขึ้นเยอะไหมถ้าเกิดมันมีก็เลยลองเข้าไปดู ก็ performance ช่วงแรกก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่ม drop ลงไปบ้างนะครับ แต่หวังว่าท้ายการแข่งขันเนี่ยจะกลับขึ้นมา อาจจะติด top 5 ไม่รู้
ค่ะพอดีช่วงที่ผ่านมาก็มีเตรียมสอบ GMAT แล้ว
อ๋อ
ก็มีงานโปรเจกต์ของที่ลูกค้าด้วย ก็มี2อย่างติดๆกัน ก็จะมีเวลาโพสต์สังเกตจะเป็นวันเสาร์กลางคืน
อืม
แต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือไปสอบ GMAT เลย แล้วก็สอบเสร็จประมาณวันพุธแล้วก็
อืม
หลังจากนั้นก็งานเข้าก็เลยอาทิตย์ที่แล้วก็เลย ต้องเคลียร์งานนะคะแต่ว่าอาทิตย์นี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มโพสต์มากขึ้น
อืม
สัปดาห์หน้าก็คงจะนั่งดูว่า ตัวหุ้นที่เรากำลังเล็งๆอยู่2-3ตัวเนี่ยจะไปถึงราคาที่เราคิดว่าจะเข้าซื้อได้หรือเปล่า ถ้าเราเข้าซื้อได้เราก็คงจะเข้าซื้อ
นี่ก็มีประเด็นเหมือนกันก็คือ ranking นะฮะของ
ครับ
คุณเคนนี่เพิ่มขึ้นมา 9 ลำดับ แล้วก็ถ้าเทียบ return จริงสัปดาห์นี้ return ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะฮะคุณชอบอ่านหนังสือพิมพ์จีนหรือไงฮะถึงไปเล่นตัวนี้
คือเหมือนกับว่า
มีประเด็นอะไรไหมตัวนี้คุณทราบเรื่องอะไรยังไง
ประเด็นผม น่าจะเป็นวันศุกร์ที่ผมเห็นมันตัวเลข
ครับ
มันเปิดโดดขึ้นมามันปิดโดด ผมก็ดูว่าจำนวน volume มันมากผิดปกติใช่ไหมครับดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่มันผิดปกติ ขึ้นมาผมก็เอ๊ะมันน่าจะมีอะไรที่ น่าจะลองดูดังนั้นไม่
อืม
ผมก็ลงไม่กี่เปอร์เซ็นต์
มาถึงช่วงสุดท้ายของ The Stock Master Trading Reality ด้านการลงทุนกันแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะพาทุกท่านไปร่วมกิจกรรม BLS on Tour เรียนรู้เที่ยวเดียวได้ทั้งหุ้นทั้งอนุพันธ์ที่หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันค่ะ ต้องไปติดตามความเข้มข้นในสัปดาห์หน้า และสำหรับท่านที่ติดตาม The Stock Master ท่านสามารถร่วมเชียร์ผู้เข้าแข่งขันนะคะ เรามีกิจกรรมสนุกๆค่ะ เชียร์ใครอย่าเฉยโหวตเลยทุกวัน ร่วมลุ้น Samsung Galaxy S3 ได้ค่ะ ท่านสามารถติดตามความเคลื่อนไหวแบบรายวัน ร่วมโหวตผู้เข้าแข่งขัน และความรู้จาก The Stock Master Guru ได้ที่นี่ค่ะ และกลับมาพบกันกับ The Stock Master Trading Reality ด้านการลงทุนครั้งแรกของประเทศไทยในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ